สาครกลับบ้านไปหรือยังนี่ สบายดี สวัสดีทุกคน สบายดี ฮาวตากผ้า แบบนะแบบนี้ ตัดมุม อัดเข้ากัน แต่มึงไปเฮ็ด กูปุกกึ่งปึ่งอยู่ คือหอมกระเทียม อิหยังขาวๆ น่ะ ไก่นี่มึงจับไปนอนทางอื่นนี่เด้อ เอื้อยเด้อ เปื้อนเปอะเลอะเทอะ มึงเฮ็ดหยังอะนะ
จับไปคอก
พี่จับให้มันมานอนฝั่งนี้ นี่
โอ้ย มา มันอยู่ถ้ามันหลายแล้วก็ให้พึ่ง ซุมเนี่ยจับไป กลางคืนมันจับไปแล้วมันสิบ่มา ต้องจับกลางคืน
นี่นะ ไก่ตัวนี้จะแม่นมันหมากในนี่นะ
เรื่อยแล้วให้เกิดมันเริ่มมาอยู่หลายโตแล้ว
ให้เกิดก็กินไก่ไปเลย ต้มยังเฮ้ย มาดามเอื้อยกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้กินอยู่พี่น้อง
ค่ะ ไม่ได้ทำ
อุตส่าห์ซอมเมือง ที่ไหนได้
สวัสดีค่ะพี่น้อง
กระเทียมก็หมดนะ ใส่ผักซองแต่บ่ได้ซื้อกระเทียม
เขาเจ้าขายแบ่บ่ บ่ได้รีวิวอันร้านให้เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มัวแต่ตาสวดทางนั้น ตาสวดทางนี้ ธงยังเฮ้ยนี่ นี่นะนี่ ผักอีตู่บ่ ตาสวดไปลากกระเบื้องมา 10,000 กว่าบาท สวดออกไปตานั่น บ่แล้วจักเทื่อ จัดไป จัดไปให้แล้ว ถ้าบ่แล้วมันสิบ่จบ มันก็ยังบ่จบได้หั่นนะ ไม่มีที่ดังไฟ <coughs> ผัดกะเพราบ่เฮ้ย หมูชิ้น เอาอะไรเฮ้ย บ่แม่นเขาทักมาแหละบ่ บ่ได้เปิดเน็ต เบิ่งก่อนเด้อ ทักมาแล้วบ่จัก
โอ้ย
แม่นอีหลีทักมานะ เขาสิว่ากูบล็อกเฟซเขาหนีแล้วบ่จักนี่ ทักมาตั้งแต่ 4 โมง 8 นาที ตอนนี้ 6 โมง 10 นาที อุ้ย ผ่านไปตั้งหลายชั่วโมง ยังบ่ได้โอนค่าของพี่น้อง กำลังสิผัดอยู่นะ เซ็นมานะ โอนค่าของก่อน 460,000
แล้วค่ะ ขอช่วยบ่าว
เรียบร้อย ตอนไปซื้อ QR code บ่อยู่ เรียบร้อย แน่ ส่งก็บ่ไปบาดนี้ เขาสิหาว่ากูอัน ชิ่งหนีอีกแล้วเนาะ เอาไปนะแม่ โอ้ย สัญญาณเน็ตเอ้ย มึงก็ให้ความร่วมมือกูแน่ แล้วกูสิกลายเป็นผู้ต้องหาซะเนาะ <coughs> ไปแม่ โอเค ไปแล้ว <coughs> หากะเปิดอ่านโทรศัพท์ หากะเปิดเน็ต เด้ น่ากินไหมทุกคน โลเท่าใดก่อเฮ้ย
โลละ 30,000 กีบ
ข้อยอยากกินปิ้งปลาเข็ง มันหักโตน้อยโพด
บาทก็ 50 บาท
มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง หิวข้าวตั้งแต่มาแต่ปากซ่อง
จักสิกินหยัง แต่ว่าหลักๆก็คือหมูแหละ ก็เลยเอามาผัด ผัดผัก
อยู่ได้นำหมูหั้นแหละซุมื้อนี้
ซื้อก็มีแต่แค่นี้
นี่ ตอนนี้ยังว่าเดือนมังกรนะนี่สาคร เราต้องต่อสู้กับอาหารอีก กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนาพู้น เราจั่งสิได้แบบกินอาหารตามธรรมชาติแหน่ อีก 4 เดือน ต้องมาซื้อกินอีก โอ้ย มันก็สิสุกโพดบาดนี้ มันก็สิแข็งแล้วซี้น
ยาก มันต้องใส่น้ำ หรือว่าลวกๆ
เขาเจ้าลวกก่อนจั่ง อีอ้าย
ข้าวผัดกุ้ง
มึงจัดการมันก่อนสิ เขาเจ้าลวกก่อนจั่งมาผัด
ผัดกุ้ง
มีกุ้งไหมอ่ะ
ผัดจืดใส่กุ้ง
น้ำมันหอยนะ อยากกินผัดเห็ดฟางนะมึง ใส่ต้นหอม <coughs> คิดเห็นใจแฟนใหม่อยู่บ่ ฮู้สึกบ่มีคนน้อยใจ ไผ
ในไสวัยรุ่นนะ นี่ สี่แยกปากซองได้นี่นะ นั่นแหละเป็นนัดได้ มาได้ มา
หนาวมึงเอ๋ย กูกระโดดมึงไปนัดกับไผ มึงไก่ ตกใจเบิด พรุ่งนี้เดินทาง พ่อแม่ลูกไปทำงานที่ไทยแล้ว ขอกำลังใจแหน่ทุกคน เอาไว้โชคดีเด้อตาดอง
ไปเบิดบ่ ไปเลี้ยงงัวบ่
บ่ฮู้
มันจั่งไปได้เบิดครอบครัว ไปเลี้ยงวัว
โอ้ มันก็จะพูดได้
มันอยากกิน ว่าแต่เห็นคนในครัวแล้วคือฮ้องโลด
<coughs> หมูกูมีแต่ มีความปล่อยเด้อ
มา
มีแต่โตนวลแท้
มันจะโพดจะโพดได้กินสามเวลา
ฮู้สึกบ่มีคนน้อยใจ ใส่ว่าสั่งแต่เลิกกับเขา บัดไปเว้ากับเขาตอนใด รู้สึกแบบใด ฐานะใด บอกอ้ายได้บ่ คือ โอ้ยเนาะ สภาพ เย้ ก็จะเป็นจริงแล้วทุกคน
ซอสหอย
อันนี้คือตั้งแต่เหิงๆ แล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เสนอเมนูอยู่ พี่น้อง อันนี้ก็คือผัดดอกกะหล่ำ
แนวคิดไปซะ
ดงแสนแก้ว ป๊า โตจะต้มจนน้ำบกเบิดปานนี้บ่ แมง
อ่อนๆ ปอกเปลือกแล้วอ่อนๆ หนึ่ง ในยังบ่ทันเหลืองซ้ำ ยังขาวอยู่
มันบ่แก่บ่
มันอ่อนโพดนะ บ่ได้เคยซื้อมามื้อนั้น
เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง นี่ไง FC ทั้งหลายบ้านใกล้เฮือนเคียง บัดเปิดฮ้านนะ ขายหยังล่ะ บ่เป็นตากินก็มาซื้อเด้อ กินได้กินบ่ได้ก็แม่นซื้อ สิขายตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเขามีตำอยู่ทุกบ้าน เอ้า เข้าใจบ่ ตำเองน่ะมันบ่แซ่บ ต้องมาซื้อ เออ สิตำบักหุ่งสู่กิน ก็สิตำเอง บ่เป็นตากินก็ต้องกิน มันบ่แซ่บ ซุมเจ้าก็ต้องบอกว่าแซ่บ รีวิวต้องอวย เข้าใจไหม ไม่ใช่รีวิวไม่อวยนะ แม่นบ่ที่เป็นกระแสกันอยู่หา รีวิวบ่อวย ผิดอีกนะมึง รีวิวบ่อวยเนาะ ชาวเน็ตเสียงแตกเลย สุกแล้วเฮ้ย คล้ายๆ แบบผัดข้าวโพดเนาะ อย่างกับผัดข้าวโพดเลยนะเธอ แซ่บไหม แซ่บอยู่ จะซิมนะ อยากกินกะฮ้องคาง ออกมาพี่ ลืมถามอีแม่ว่าหมาน้อยอีแม่โตใหญ่ส่ำใดนะ <coughs> ตักข้าวรอเลยนะ ได้ยินบ่ FC บาดข่อยขายนะ บาดข่อยเปิดฮ้านนะ ข่อยมีหยังก็มาซื้อ ข่อยขายหยังก็มาซื้อเบิดหั่น อันนี้บอก FC แถวอันบ้านใกล้เฮือนเคียงเลยพี่น้องเอ้ย FC อยู่ไกลก็ฝากเงินมาซื้อได้เด้อ แล้วก็ให้ <coughs> ญาติพี่น้องมาเอาอยู่ฮ้านก็ได้ <coughs> โอ้ย โทษที
ข้าวสุกแล้วบ่
จอง
เอ้า ข้าวเขาถอดถึงบ่ได้
เอาจองอย่าไปดู มึงอย่าบอกนะสาคร มึงอย่าบอกนะว่าข้าวบ่ได้เสียบนะ หือ
จะผู้ใดทันทีถอด คันมันดีดก็อย่าพาถอด ดีดกับเสียบแซ่ไว้
แซ่บ แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย นั่นละ บัดเฮาขายของนะ เฮาเฮ็ดหยังสู่ เฮาเฮ็ดหยังขาย ประเภทกับข้าวนี่ ก็มาซื้อไปกิน มันบ่แซ่บก็มาปรุงเอาเอง ถ้ามันบ่แซ่บก็เมือปรุงอยู่เฮือน มันสิเป็นจั่งซั้น เพราะว่าบ่เคยขาย ให้อภัยกันด้วย ซัพพอร์ตกันด้วย น่ะ คันสมมุติว่ามันบ่พอแป้งนัวจั่งซี้ เมือฮอดเฮือนก็เติมเอง
อันนี้เกลือ
มันบ่พอเกลือแม่นบ่ เมือฮอดเฮือนก็เทเกลือลงจั่งซี้นะ มันก็เป็นตากินเองดอก เวลามากินอยู่ร้านก็ต้องบอกว่าแซ่บอย่างเดียว คันบอกบ่แซ่บแล้วสิไล่ไปกินร้านอื่น ร้านอื่นเพิ่นสิให้ข้อยไปกินไส แถวนี้มันบ่มี จบ คันซั้นแล้วต้องแซ่บอย่างเดียว ไปเลยนะทุกคน กินกับข้าวเจ้า ผัดหน่อไม้ ดอกกะหล่ำ ผัดหมู